อันนี้แปดปีแล้วแปดปีเมื่อกี้นี้วันที่วันที่แปดปีเจ็ดปีเนาะคนนี่สามปีมันบว่จะว่าหน่ะยสองปีไปไกลสี่สามปีแล้วแต่เอิญแม่ได้แล้วเมืนบอกได้วอาเก่งค่ะกันนี้วอลเป็นเบิดแต่ว่าบ่มีผู้ได้เยียนหนังสือพี่น้องเลยนอกจากว่าเนื่องจากว่าบ่มีเงินเพิ่นว่าบ่มีเงินบ่มีทุนนั่นแหละสิไปส่งลูก สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเดีกแพงเบิร์ตสุขุสุคนเบิร์ตสมองสบอเด้ ب, พอพอีอ่น้องเด้อพบเพาะอุปสงค์ยูทูบมาล่ามาเพิเ่นเส้นเก่าเส้นเคยเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องพี่น้องเลยมาตามติดเนาะชีวิตสาวาลูกสี่ก็แม่นสาวม่หาลูกสี่นั่นแหละเนาะที่ไปสัมภาษณ์นั้นก่อนมื้อนี้เฮาตามมาเฮหอดีวันหอดานเพลินเลยได้มื้อนี้เนาะอืมครั้งแรกเลยได้มาถึงเฮือนถึงซานเพิ่นเนาะ แต่มาเห็นเงินเือนซาแล้วก็เออทรงเก่าๆพี่น้องเนนะงลยเนาะทรงโบราณโบราณนั่นแหละเป็นเฮือนฟังดินเนาะอืมมาเห็นลูกแล้วก็หัวเรื่องหัวพี่น้องเลยกำลังเป็นดาแพงเนาะมัดผมจอกผมแจัดสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลา์กดแชร,ร์แล้วก็เป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิมาเป็นทางสะพานหักแล้วก็สะพานบุญนันะ่นแหละเนาะ หลังจากที่ปล่อยคลิปไปก <tinc S 2> ็มีหลายคอมเมนต์พี่น้องเอยมาคอมเมนต์เออบางคนก็ให้กําลังใจเนาะบางคนก็อยากช่วยเหลือเนี่ยนี่เนาะบางคนก็แปลว่าลาบบ่ได้อยังแบบนี้เลยแปลว่าเป็นลูกหลายคนนาสั่นชู้บาไว่อย่างเช่นอย่างนี้อันนี้ก็บ่ากันพี่น้องเอยเนาะแล้วแต่ความสามารถของใครของมันเนาะอ่ะจะได้กับเป็นการสักษาเสียเวลาพี่น้องเอยก็คือมือนี้เทากัสิมาเป็นสะพานหักนั่นแหละเนาะหรือว่าสะพานบุญกระได้เด้อ เเนาะดี๋ยวจังไปว่าไปคุยแล้วก็ไปสัมภาษณ์เพื่อนอีกเธอหนึ่งเนาะ,ะแล้วก็จังไปเบิ่งลูกลพอพอเราพร้อมๆกันพ่อแม่แล้วก็ขบมาอนิเนาะ,ะโอ้ลูกก็มีแต่ผูงงามๆเนาะ,ะเห็บปุ๋ยเป็นไรใหญ่ามากมีแต่ผูงงามๆเลยแล้วนี่เสื้อ,อากระเจีสีเดียวกันอีกลายเดียวกันน <c oughs> ี่ โอเคอันนี้คือสุเพิรณเนาะเดี๋ยวฮะสิขออนุญาตถ่ายเบิงรอบๆไหนเด้อโอ้ออของกินกับบดยึดเนาะมังหุงของกินธรรมชาติบด,ดยึดเด้ออันนี้สินะสิเป็นสวนผักเราเนาะสวนผักสวนขวเพิ่นอันน้าห้องน้าเนาะห้องน้าแมนบล มีหน่นะเฮือนแเรากับพี่น้องเลยเงินผอ,อ,อเฮือนแม่เนาะโอ้เผื่อมีต้นดูแท้ต้นดูใหญ่แท้มีต้นดูต้นหนึ่งเนาะโอเคโอเคพี่น้องเลยเนาะนะได้จังไปว่าไปคุยพเพื่อแลยครับเอ่อเมลูกซึมเพื่อเนาะดูการ้อมนะ้อมตามื่อนี่ว่าเอื้อยนะี่ยว่อยู่อ,อ่ะฉันเนาะเอื้อยใหญ่เม่อยู่อ,อยูกับผมเป็นยังพี่น้องเลยเอาสบายดี สบายดีสด้วยนางเป็นบอกสบายดีนี่ยเอ๊ะสบายดีสบายดีอันนี้ไม้่ขยนะผมเป็นแม่คือปากมุมแท้อีนางกินยังอันนี้ซื้อนี่แได้กับผู้น้อยนี่มิ้วแม่มิวโดยคนได้ลูกครึ่งนี่โอ้ลูกครึ่งครึ่งไทยครึ่งลาว บัณเฮียนหนังสือเนาะใหญ่เลยยังบัณเฮียนหนังสื้อเหตนได้แบบนี้เหตนได้ไบัณฑิตยหนังสือสีบัวสีบัวเป็นผู้สาวกึอกสาวใบสมองหรือว่าแม่สอนให้บ่บ่เอาอย่างเราแม่สอนนั่นอ่านังสือให้ลูกได้สะสอนเบาสอนเขียนสอนอ่านสอนเฮียนยังบัณฑิตสอนเขาอยู่น้อยอันนี้สอนกัะน้องสอบเป็นกั้นที่สอนกันเลย หน้าตานี่พิมพ์เดียวกันเบอร์เลยเนาะเบิ่งแม่ก็แล้วได้ลูกเนี่ยเบิ่งแม่ก็แล้วผู้ใหญ่มาอยู่เป็นนางก็คือมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเนาะมันก็เจ้าคืองามแทมั้มันเจ้าบ่นี่ก็ดีอันนี้มันเพิ่นบ่แม่นมันข่อยมันแม่นอีห่ีซั่นบอกเขาว่าอันลำงสูงต้นุงสูงนี่อย่าไปสะออนเขาว่าบัดหัวนะ บางที่สู่ต้นที่มันเตี่ยมันต่ำกว่าได้สัมเมร์อยู่เมร์เมรมันควื่อเขาอยู่เนียมันงามแต่ล้ำจื่อีว่าสัมนหัวหน่อยหัวมันน้อยแล้วก็มันหน่อยเพื่อนว่าเนี่ยนี่งดีๆลูกคนนี้ครับตู้เมี่ยงนี่เมื่อก่อนขายเครื่องปะบ่ตู้นั่งหลินนี่แหละหลายปีแล้วหายหกปีเหนือว่าขายเครื่องขายอะไไปฉันอ่ะอาซีมือขึ้นดูกพายังได้พอ ไปยังไงพ่อสี่มือดุพอใหม่สี่มือดุยีนางคนใดยังได้พอยังได้อยู่ยังได้อยู่พอใหม่เ้ยไปยังได้พอลูกเพื่นมีแต่ลูกสาวได้พี่น้องอ้สาวนุเนาะอายุเรากัปัจจุบันกับสปปีเนาะสสี่สกแล้วสสี่สเกนีแต่ผู้หญิงอ่อยต่อยตตาสออนเราอย่างไรเหตุใดเนาะเจ้าเนาะ ดื้ออยู you know. hmm. you know ่บ่นี่ดื้อดื้อบ่แบบเขาอยู่คบกันเด้มากแยมดื้อก็ดื้อเลยแยมบ่ดื้อก็บ่ดื้ออยู่คบหมู่เด้โดยเสียดายเอื้อยบ่อยู่เนาะโดยโดยถ้าแม่นเอื้อยอยู่เจ้าเอื้อยผู้ใหญ่มาหนังนำพี่น้องเลยพอดีเต็มเลยพอดีลูกครึ่งซื้อแน่นก็อีนั่งอันนี้แน่นฮะแน่นแน่นอันนี้แน่นอันนี้ อันนี้นิวอันนี้มิ้วอ๋อน่องแน่นน่องนิวโดยน่องมิ้วผู้โมอะไรไปอยู่อันนั้นแตงโมอโอ้น่องโมน่องน่องแมนแน่นเลยเนาะโดยน่องโมน่องแมนแล้วก็น่องมิ้วน่องอีกยังกาะน่องโมน่องแน่นน่องนิวน่องมิวนิวมิวอ่ะจำซอยกันพี่น้องเลยจำซอยกันเนาะอยากกินขนมอยู่บ่อไนางได้กินขนมจุได้กินขนมอยู่บ่อย โดยยิงแขวเนื้วยคือแขวเหียดแท้ยิงเงินบปด้วยฮะได้กิโลออมเลยจักปีก่อนยังไงกันนี่อันนี้แปดปีแล้วแปดปีเมื่อกี้นี้วันที่วันที่แปดปีเจ็ดปีเนาะคนนี่สามปีมันบอกจะเบาหน่อยสองปีายไกลสี่สามปีแล้วแต่เอิญแม่ได้แล้วเมืนบอได้วาเก่งค่ะกันนี้วาวเปิดเบิดแต่ว่าโบมี ผู้ได้เรียนหนังสือพี่น้องเลยนอกจากว่าเนื่องจากว่าบ่มีเงินเพิ่นว่าบ่มีเงินบ่มีทุนนั่นแหละสิไปส่งลูกโดยเพราะว่าอ่าลําพังอย่าไปลูกเจ้าของกั่งแบบหาเงินคนเดียวแม่นบ่โดยโดยเงินผู้เดียวพี่น้องเลยเงินผู้เดียวแหละสักหน้าวิดหลังสักหลังวิดหน้าอะไรว่าวมันบพ่พอ,อพี่น้องเอ้ยบ่ทัว่วบ่ถึง เขาเนี่ซื้อเป็นกระสอบไปซื้อเป็นกิโลมากินเป็นกระสอบเจอละกระสอบบ่เนาะโดยกระสอบหนึ่งนี่กินได้ดนเท่าไรเอ้ากระกระสอบหนึ่งบางทีก็หอดเดือนนะหลายคนประมาณนี้แหละประมาณเดือนโดยอดอันนี้หมู่บ้านจะอยู่นี่ประมาณจากลังคาเือนหอดบ่ะสามสิบลังคาสามสิบปโดยมันเป็นหมู่บ้านน้อยโอ้หมู่บ้านน้อยเนาะโดยบ่เร็วเพ่น โทษโด้อ้พ่อแม่นี่เพิ่นผมมีไห้มีหน้าเลยบ่มีกันหนะ้าถึกเพนการหน้าดงนั่นนะถึกแพนการคือว่าแพนการเน่ยอไรไอถึกดินรัดดินหลวงอ่ะนะโอ้แหละเขาเอาขึ้นสมบรูรณ์เลย,ย,ยบ่บแมนเขาเอาขึ้นหรือว่าเขาบาให้เอาเห็ดนั่นเห็ดนี่หรือว่าห้เฮาทํากินได้แบบนี้บ่หรือว่าจังไดแส่ชวนมากไห้หน้ามันจักไห,ห้ที่เหลือมันเป็นดินแบบนี้ดินว่างเขาเลยเอานะตอนนี้คือเขาหยุดขึ้นแล้ว คือเหานี่บ่สามารถสิไปเห็ดทำกินได้แหลเะเหมือนบ่โดยโดยแมนมีท่อดินอยู่ในเฮือนนี้เนาะอันนี้ก็ดินล้านเล่าดินขอยอยู่เนาะโอ้อยู่ดินล้านเล่าอันนี้เอาแมนซะบอกอันนี้ก็ดินล้านอีกดินล้านอีพเอเอาล้านเพิ่อนอยู่ใส่ <c oughs> ล้านเพิ่อนอยู่แกงกระเบาเข้มของแสดงว่าดินเพิ่นลายเนาะโดยก<ด>็เลยปั่นให้แบบว่าเป็นเป็นอาวหรือเป็นลุงเพิ่นเป็นระเ่าเพิ่นเป็นระบ่าโดย อนันเดียพออะไรค่ะเป็นยังไงก็เป็นเมื่อยลงเป็นลำโตนั่นเลยเด้อถ้าเป็นทหารบอกคือชงทหารแต่บ๊วยพ่อเห็นหรือเปล่าไงเฉพาะอะไรเราแบบแข่งขาบอกขอยสมบูรณ์เนาะโดยอ๋อที่เราไปสัมผัสมือนน่ะก็มีแบบเอฟซีพังไทยอะละเนาะจนจะเห็นคลิปเลยก็เกิดความแบบว่าอ่า สงสารบ่หรือว่าอย่างไรกบะหูกอันนี้ก็ดีให้กำลังใจเราว่าฝากเงินมาให้บ่นหน่อยบ่ไล่นะฝากเงินมาให้เป็นกำลังใจดแล้วก็ให้บ่เล่านี่เป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานหักให้พี่น้องเลยเริ่มแล้วบ่เนี่เริ่มออกไล,ล่อะไรบ่เริ่มบ่ย่านเลยอย่าดื้อลูกอย่าดื้อค <c oughs> นจับได้ลูกบ่ดื้อเดยนางเดลยคนจับได้ ฟ้าตัวจะบาดแดดบาดแดดง่ายปะไอง่ายปะบ่มันสิมีมุมแบบเอาไปนั่งแบบว่ามันแดดบบสองนะเนาะโอเคเดี๋ยวพี่น้องเดินขออนุญาตเปลี่ยนมุมหน่อยจังหน่อยเนาะเอาเอาสาตไปปู่มาเลยเนาะอย่าไปลูกเปลี่ยนมุมใหม่เลยเลิฟเลยได้อีนางอันนี้ยังมาคาตั้งกล้องบอบอเฮ้ยเลเจ้าคาตั้งกล้องบ่เออผู้อหญ่นี่นิ่งขักเนาะข้อฮดเดี๋ยวอีนางอันนี้ก็ดีนั่งแน่นเลยเนาะโดยโดยนั่งแน่น พุ่นี่เป็นเอื้อยุนนีเป็นน้องเนาะโดยมมจอกคือกันเบิดเลยเอเดี๋ยวสิเอาเงินให้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาเงินให้บ่ฮู้ว่าพวกอันลูกสาวเพิ่นนี่สิฮู้เงินอยู่บ่ฮู้อยู่บ่อีา้อยู่บ่ฮู้อยู่เงินนี่เจ้าบ่เป็นลูกคึกน่ฮู้อยู่บ่ พูดยุใบยังไงใบยังลูกหัวใจกี่บ่ใบยังห่า่อยไม่ห่าร่อยใบยังอีนางอีนางแน่นว่าใบห่ารอยนิ้วใบยังนางนิ้วว่าใบตอบด้วยวันนี้ใบยังลูกห่าร่อยใบห่าร่อยคือการอีกใบห่ารอยพี่น้องเลยเขาอ่ะฮะเอาให้แม่ครับอันนี้คือผู้ใหญ่เจดีย์ทางไทยเพันนั่นแหละเนาะบ่หูว่าเราหายมาแบบไกลอันนี้ก็ดี เนาะคันโบหูว่าคันมันสิเป็นไปได้แล้วอะเนาะเอออันนี้เห็นพอเพิ่นคัดๆเร็วสบายดีเด้อพอเด้อโดยโดยเจ้าคือได้ทรงผมขักแท้ะภ <c oughs> าพเป็นไปตามเมื่อวานนี่เองนะโดยโดยขาหนี่เป็นแบบนี้มาโดนแล้วบอก <c oughs> โอ้เหนือว่า,าก็มาเป็นช่วงเัินเท่านี่แบบว่า โอ้ตั้งแต่สาปี <13. S> 1 3มสิบสามสิบสี่ปีว่าโต๊ะล้างงวล้างควายบ่จักนังดีจังสิบสามปีแล้ว,วอ่ะนอนโจเลยใช่ป่ะนี่ยนอนกะซางปล่อยให้นอนไปเพราะว่าเริ่มเลยเดี๋เลิ่มบะย่านเนาะแบกสิสิลึงคนไว้แท้อีนงังอันนี้บะยานคนนี่นนะ ผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยเขาก็ลืมถามเหมือนซ้ำว่าเพื่นอยู่จังหวัดใดอันนี้ก็ลืมคักอนี้พี่น้องเว้เนาะอ่าก็ถามเพื่อนอยู่ว่าเจ้าให้เพื่อนแนวใดว่าเพื่อนจะสงสารเพื่อนบ่หรือเมตตาเพื่อนหรือจังใดหรือจิตสตาจะบ่ว่าอวยทักมันจะเป็นไปได้หรือบ่ออะไรบาวเล่าเลยเพื่อนวาโดยโดยโดยก็ขอขอบใจเพื่อนะผู้ใหญ่ใจดีเนาะนั่งที่ฝากเงินมาให้เพื่อนก็จะอิศีตรนี่แหละโดยทรงสารเจ้เอาอะไรเพราะว่าโดย ก็คือชีวิตเจ้าที่ผ่านมาก,ก็แบบว่าเจอแต่แบบคา่ามีแบบอาสามีกับแบบว่าเขาทิ้มกะปลาไปแบบนี้นะแล้วก็ปล่อยให้เลี้ยงลูกนคนเดียวแบบนี้นะเขาก็จะสงสารแบบนั้นเนาะโดยอย่าดื้อลูกเป็นก็เลยอที่ว่ามีแฟนเป็นคนไทยนะพี่น้องเอย๋ยพี่น้องสองคนนี่แหละมาอยู่นี่กับเจ็ดแปดปีเลยยังบันเฮียนหนังสืออยู่พีหน้าอะไรไปเฮียนเดอ้อ ดูส<ด><น>ิไปเรียนอยู่ไทยบ่สิเรียนอยู่แสลูกไทยหรือลาวบอกได้ไหมเรียนอยู่ไทยหรือลาวนางแนนกับนางนนิวสิเรียนอยู่นี่หรืออยู่ไทยอยู่ไทยอ๋อจะไปเรียนอยู่ไทยคุยนา่เงินไปอยู่น้องไยอยู่ไทยอืมน้ำโมนางนี่เด็กอีนางนิวน้ำโมอืมน้ำโมเป็นน้ำเอื้อยเป็นน้ำเอื้อยไปเบิร์ตอยากไปเรียนอยู่ไทยผู้โอ้โหพี่น้องเลยแสดงว่าอ่า ทางนาแห้งพี่น้องเลยเนาะเขาเรียกว่าในใดอันนี้ขออนุญาตเนาะเอาง่ายๆว่าตรงๆเสื้อทางนาแห้งแนาะนะเขาอยากไปผู้เบิด์ตก็ไม่ชูพี่เสื้อทางพ่อแห้งนะนะไปเรียนอยู่ไทยว่กาสล่านได้พวกนี้เนาะเพราะว่าไปเรียนอยู่ไทยเขาสิได้มีแบบอนาคตอนาคพี่น้องเลยแต่เรายังขึ้นอยู่ว่าทางพ่ออะไรติดต่อแตอยู่น้ำพอใหญ่ไปหรือเปล่เจ้าเดีอยู่เดี๋ยจะนี่ห้ลูกไป เปอยโนแต่ก็มีเอฟซีเขาเห็นมาคือกันได้ว่าถ้าเกิดว่าลูกเจ้าแบบได้ไปขึ้นทะเบียนบ้านนำเขาแล้วนะโดยอ่าบอกจำเป็นที่จะไปตรวจดีเอ็นเอเพื่อนะโดยอ่ามีใบที่อยู่อะไรแหละก็ใบแจ้งเกิดเพิ่มแลไวก็ไปเห็ดได้เลยอันนั้นมีแล้วอัะนอแล้วก็ให้ทั้งเงินพอของลูกนี่มาเซ็นรับรองเลยว่าใครก็ได้คนในบ้านนะะคนในบ้านในเพื่อนเลขที่นั่น แต่กาคือเจ้ากันยังแบบว่าก็ยังเปิดใจคุยคือเก่าเนาะโดยโดยเปิดใจคือเก่าแต่กาโบนี่เป็นองเอินทว่างที่คนที่เป็นฝากเงินมาให้นี่นะถ้าเกิดว่าเพิ่นสีดูแลเจ้าเนี่ยนี่นะกับลูกและกับครอบครัวเนี่ยนี่ั่นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแหละสีพิจารณาเอาสีคุยกับเพิ่นนะนะ เนาะเพราะว่าคนมาได้คุยกันเด้คือเป็นเห็นนะยคอยเป็นสื่อให้ก่อนนะอันนี้ก็ต้องได้คุยกันก่อนแต่บางทีแบบว่าเป็นซอยเรือเจ้าได้นะเป็นซัพพอร์ตแล้วก็ดูแลจ้าได้กับบนแห่งให้กันได้เพราะเอิ้นในมิวนาะเพาะเริ่มดื้อลเด้หนิคนน้อยนี่เพาะไปไหมลูกไปนางมิวนางมิวไปเบิ่งโทรศัพท์น้ำพใหญ่ไปเร็วื่องมิวไปเร็วลูก ไบแพงอยู่บ่ชมเจ้าแพงน้องอยู่บ่นี่ให้อยู่บ่ใครแพงเนาะหายอยู่บ่หายลูกเมื่อยอยู่บ่ใหาเมื่อยอยู่บ่เนาะมีุ่นี่บ่แพงบ่แพงอย่างนั้นอยู่บ่มันไ่เห็นกันมาทำหากันนะอยู่น้ำกันบ่แพงกัาตามันอะไรเป็นเนาะเลยเนาะก็คือ ที่ว่าเมื่อก่อนนี้เพิ่นเปิดใจกับคือว่าแบบปฏิจจมัการอายุเนาะจะปบัติปฏิจจมัการอายุบฏิจจมังการอนุเราอะข้อเพียงแต่ว่าคนที่ว่าจริงใจนะพี่น้องเลยก็เป็นคนดีเลยก็จริงใจเราอะนะบอกมาลอกมาลวงแล้วก็ดูแลเพิ่นได้เนี่ยนี่เนี่ยอนุยงจับบอ จะเลี่ยงยุงไว้หลายฮะแม่นบ่อืมไปกินข้าวกันยังมื้อนี้ข้าวแกงหน่อไม้ข้าวแกงหน่อไม้เดี๋ยวิลูกากแดงไปลอยู่นอแนนาปากนําแม่บ่ลูกสาวซําพี่น้องวมันเป็นนั่นน่ะดอก เด็กหน่อยเด้เขาเห็นแม่เห็นแล้วเขาเห็นน้ำแล้วเนี่ยเห็นแม่แต่งก็ไปนั่งเบิ่งแล้วแบบนี้เห็นแม่แต่งกับสีแต่งน้ำฮาทตี้เป็นเรื่องปกติแหละแบบนี้แต่ผู้นี้ก็คือจีบบ้านใดเนาะแต่งคือกันบ่อนางกันไอ้นิวก็ดีคือการคือกันโอเคเด้อพี่น้องเด้ินนะฮะกับสีได้จบคลีเวสเมียเนาะแล้วก็ได้รบกวนเพื่อน กับเคามุกขอบใจขอบบุญกับคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะหรือว่านมไทยแหละที่ว่าให้เฮาเป็นสือ่อแล้วก็เป็นสะพานหักสะพานบุญเ,เนาะให้เพิ่อนอยู่ดีมีเฮงสุขภาพแข็งแรงเนาะก็ให้เพิ่นสมหัก mm. สมหสมวังกันมาเพิ่อนอสิมีความหักหรือว่าเจอคนหักก็ดี mm. แต่เฮาก็ยังบ่ได้ถามาที่อยู่เพิ่นแล้วก็สื่อเสียงเพิ่น อายุอาณาเพิ่นเนาก็ยังบ่ได้ถามนะจากเพิ่นอายุจากปีอันนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวสิจบคลิปไปกัสิให้สุเพิ่นเอาเฟซเอายังให้นั่นแหละแล้วก็คุยกันเองส่วนบางคนที่สิเข้ามาอ่าถักมาคุยหรือว่ามีคำคิดคำเหตุอะไรก็คอมเมนต์มาพี่น้องเอ้เน้อหรือว่าอย่างว่าอยากคุยกับทางสาวนกเพิ่นก็ทักมาเด้อแอดมาเนาะเอาทางเฟซทางไลน์นำฮาได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเพิ่นก็นยังเปิดใจอยู่นะเปิดใจหาคนที่นี่แหละพี่น้องเลยมาหลับพละสซอยนี่แหละยังลูกซอยเราบเป็นลูกซอยเราฮะเงินซอยเราเป็นสามทางนครอบครัวนี่แหละเนาะเด้อเอาแหละตามนั่นแหละเนาะขอบุญขอบคุณอยู่ดีมีแหงกับแพงแบงปันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีสนุกสบายดีโดยสบายดีโดยสบายดีนะสบายดีสบายดีกล้องเขาหรือสบายดีเพื่อนกันเลยสบายดีสบายดี